พุทธังธรรมังสังขังนะพุทธโธธรรมรูสังโฆนิสัมมากระนังเสยโยใครควรทบทนเกี่ยวก่อนแล้วค่อยลงมือทําดีกว่า <c oughs> สุขก,กายสบายจิตสุขก,กายสบายใจเนาะคนไม่มีโรกเป็นลาภันประเสริฐประเสริฐจริงๆนะถ้าคนไม่มีโลกโรคไัไข้เจ็บนะมีก็มีน้อยแต่บางคนเกิดขึ้นมา ไม่รู้วิบากกรรมอะไรจริงๆมันก็พ่วงมาตั้งแต่เกิดทั้งแต่เแต่ก็ส้างมันได้สุดเรามีพระละมีกําลังอยู่มันก็เลยยังไม่ยังไม่แพงฤทธิ์ยังไม่ออกฤทธิ์เรายังไม่อ่อนแอไงเรายังเข้มแข็งอยู่แต่ถ้าเราสะดุดเราสะดุดเราพลาดเมื่อไหร่ก็อ่อนแอลงไปเมื่อไหร่มันกับผู้เท่าผู้แก่เหมือนกันอยู่ไปอยู่ไป อายุมากขึ้นอะไรมันถดถอยกำลังพระกำลังทั้งหมดเลยมันถดไปถอยไปน้อยลงอันนี้ก็เช่นกันกับทุกอย่างทีนี้ถ้าเรามองด้วยปัญญาเรามีปัญญาเราก็จะเห็นสัจธรรมที่แท้จริงก็เป็นลักษณะอย่างเมื่อก่อน จิตเราก็บอกโอ้เมื่อก่อนนะันสวยเนาะมีพล,มลังมีกา,าล,บบลังทั้งสวยทั้งหล่อแบบนั้นก็ว่ากันไปอย่างนี้ใช่ไหมแต่ที่สุดของมันความลหล,าล่อมันไปอยู่ที่ไหนพลังกาลังเรามันไปอยู่ที่ไหนก็เหมือนเราเป็นเด็กเอ,ง,องเป็นต้นวิ่งวิ่งเรียนในทั้งวีทั้งวันพักหายเหนื่อยก็เล่นต่อได้ทำอย่างอื่นต่อได้ผู้ใหญ่เราก็เช่นกัน นีกำลังให้ทำงานโอ้กำลังดีเลยพักผ่อนนิดหน่อยก็เอา้าไปต่อได้แล้วแต่ถ้าคนที่อยู่มากที่นี่เกิดประเด็นเป็นปัญหาขึ้นมาเลยยุ่งเหยิงไปหมดก็เสกเช่นนี้เป็นตน้นถ้าเรามานั่งทบทวนโอ้มันเป็นอย่างนี้นเป็นอย่างนี้ถึงไม่ทบทวนก็ช่างที่นี่ความจริง มันก็บอกบอกเราอยู่แล้วความจริงในที่นี้คือหมายถึงว่าเราอยู่นานแล้วก็อายุก็เพิ่มขึ้นมากขึ้นเพราะวันเวลาที่มันทําหน้าที่ก็เียเป็นกงจักรวันเวลาทําหน้าที่ตรงนี้ถ้าคนมาเกิดวันนี้เขาบอกว่าเอยเด็กแรกเกิดใช่ไห้ถ้าอยู่ไปอยู่ไปก็โอ้เป็นเด็กตอนนี้เป็นวัยรุ่นแล้ว ตอนนี้ใบกลางคนแนละ้วตอนนี้อายุมากขึ้นนะวันเวลาก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะที่สุดของมันก็ที่บอกท่านบอกว่าเวียนตายเวียนเกิดเกิดขึ้นมาเนะี่ยมีอยู่ทุกวันมีสัตว์โลกเกิดทุกวันแลก็มีสัตว์โลกตายอยู่ทุกวันแต่วันเวลาอยู่เหมือนเดิมการเวลานั้นยังอยู่เหมือนเดิมมาทําหน้าที่เองเขาอยู่เงนี้ย หมุนไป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 หมุนวน,นน่ะนะน้นองพ่อเขาเข้าใจหมุนวนไม่ใช่หมุนไปแล้วก็แล้วไปแต่ยุเขาอายุยุใคใของสัตว์โลกใช่ไหมเกิดขึ้นมา,า,มาก็ไม่เท่ากันไม่เท่ากันแม้แต่สัตว์มนุษย์มนุษย์เดียวกันก็เช่นกันโคมันได้ไปบอกว่าคนทุกคนเกิดขึ้นมาต้องเก้าสิบปีกว่าไม่ใช่ไม่ใช่เลย แล้วสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยกยนกันเ,นเราพอเห็นในใน,ในสื่อในข่าวคนใจร้า,า,ายใส่ยาเขาบอกใส่ยาเบื่อหมาตายเกลื่อนเลยนะนี่เป็นตน้นอันนี้เขาเรียกว่าสัตว์โลกที่เกิดขึ้นมามีโลมปราณมีลมปราณเราไปทำทำลายเขาก็จะว่านั่นปานา นคนจิตใจอย่างนี้ทีนี้จะไม่เข้าใจว่าชีวิตเขาชีวิตเราเขาก็รักชีวิตเขาเราก็รักชีวิตเรารักสุขเกีตดทุกข์ดั่นีงรักสุขเกียดทุก,กขเกก์เราเกิดขึ้นมาก็สังคมอันนี้ก็เป็นอยู่ลักษไนอย่างถ้านับวันเดือนปีก็อย่างเมืองมหาสฎาคารครบรอบร้อยหกสปี ร้อยกสปีนะก่อตั้งเมื่อวันที่ยบสองเดือนสิงหาคมสองพันสีแล้วก็จนปัจจุบันเนี่ยเขาจะนับไปเรื่อยนับไปเรื่อยรุ่นเรานี่ล่วงไปรุ่นไปใหม่รุ่นหนึ่งก็นี่โดยเฉลีย่ยก็ประมาณถ้าร้ปีนี่ก็จะประมาณโดยเฉลีย่ยปกตนะกิก็คงเป็นอายุอายุ มนุษย์เราเนี่ยคงประมาณได้คนครึ่งแล้วรุ่นหนึ่งไปแล้วเหลืออีกรุ่นที่ยังค้างอยู่ยังค้างอยู่แต่น่าจะเหลือไม่มากนริเหมันเป็นรุ่นของมัน,น่ยพูดถึงเรื่องรุ่นนะแต่ถ้าพูดเรื่องพยามมจุลาที่มันตัดรอนบั่นทอนในชีวิตของมนุษย์เนี่ยอันนั้นไม่ได้นับหรอก ไม่ได้ขนาดนับอะไรท่านสิไม่ได้ขนาดนับเลยแต่ถ้าโดยอายุโดยปกติถ้าสมมติโดยเฉลีย่ยแปดเจ็ดสิบแปดสิบปีรุ่นนี้ไปแล้วจนกระทั่งมุนเวียนมาเป็นอายุครบขอตั้งเมืออมาสารคามร้อยหกสิบปีอีกรุ่นหนึ่งยังอยู่แต่คงอยู่ไม่หมดนะครับอ,อยู่ไม่หมดร่วงไปเป็นช่วงช่วงเป็นช่วงช่วงอายุคนนะท่าน,นัันอี ช่วงอายุคนจะไปบอกว่าอายุร้อยหกสิบปีเนี่ยช่วงอายุคนสองคนไปแล้วก็คงไม่ถึงขนาดนั้นก็คงประมาณแต่รุ่นรุ่นแรกนะั้นแน่นอนที่ช่วงอายุคนอีกรุ่นหนึ่งไปแล้วแน่นอนรุ่นที่ก่อตั้งนะนะพูดถึงตั้งรุ่นที่ก่อตั้งหรือถัดมาเลยนะ่ะง อันนี้ก็เช่นกันถ้าเราดูโดยสัจธรรมเราดูแบบผู้มีปัญญาเ,เราทำความเข้าใจว่าออที่วันก่อนที่หลวงพ่อพูดเรื่องก็เขบอกว่าศาสนาด้วยการศึกษาทุกสิ่งทุกอย่างสอนให้คนฉลาดถ้าทางธรรมะคำั่งสอนก็สอนให้คนมีปัญญาไม่ประมาท มีปัญญาไปแก้ไขปัญหาอย่างเป็นตน้นมีสมาธิทําความสงบทําความสงบได้รับความสงบจากหัวจิตหัวใจเบื้องล,ลึกของหัวจิตหัวใจแล้วควบคุมเราเข้าใจมันก็จะกําจัดทีนี้กําจัดคือจริงๆชีวิตของคนเรานั้นนะมันไม่ใช่เรื่องมาอ้อนหรอวนะมันเป็นเรื่องของวิบากกรรม รามาเกิดนี่น้องพ่อเขาทุกทุกเลยเกิดขึ้นมาทุกทุกอะไรบ้างร้อนร้อนก็ทุกหนาวก็ทุกไม่ได้กินก็ทุกกินอิ่มมากก็ทุกอะไรลักษณะนี้มาดำรงชีวิตอยู่ช่วงหนึ่งเท่านั้นเองน้อว่าถึงว่าหามาได้นะบางทีหามาได้เป็นก่อเป็นกรรมนะหามาได้เยอะเลย ถ้าพูดถึงไม่ได้ใช้แล้วนะเยอะเลยมากต่อมากเลยถ้าเป็นวัตถุสิ่งของมันนะแต่คุณงามความดีบุญกุศลที่นี่มันไม่ใช่วัตถุสิ่งของหยิบไปได้ขนไปได้แบกไปได้ไม่ก็มันก็ไม่ใช่มันเป็นนมามธรรมเหมือนกับลมเหมือนกับอากาศแล้วนะเราสูดเรานั่นอยู่ทุกวันทุกวันหายใจเข้าหายใจออก ออ,ออกซิเจนออกซิเจนอะไรลักษณะก็เราก็ทําความเข้าใจว่าเนี่ยถ้ามันเกิดเป็นพิษทีเนี้ยลมเรืออากาศเป็นพิษเอาแล้วเดือดร้อนแล้วทีต้องวิ่งหนีละใช่ไหมวิ่งหนีไปหาที่มันปลอดภัยถ้าจะไปเจออากาศพิษอะไรลักษณะเขาบอกว่าสังคัรร่างกายส่วนที่มันเป็นเครื่องจักรอยู่ตรงเนี้ยมันรับไม่ได้ มันก็ปฏิเสธอยู่ในตัวของมันเสร็จแล้วทีนี้ก็ไม่ถูกเป็นตัวเป็นตนไม่เป็นตัวเป็นตนจะมัวจะไปปั้นเขาเอาน้ามาปั้นเป็นตัว,วนี่เป็นตนแล้วก็อีกอย่างก็ไม่ถึงว่าลมลมแรงๆล,งลมพัดลมเพลมพัดล,มพ,ดลมพังมันเล่นงานเราธรรมชาติก็เล่นงานเ้ว เราเกิดขึ้นมาแล้วมาสู้กันสู้กับชีวิตนี่ก็โดยธรรมชาติภัยพิบัติเทีนี้ภัยพิบัติที่มันขวางหน้าอยู่หลวงพ่อท่านบอกว่าทุกทุกชีวิตรวมทั้งหลวงพ่อด้วยไม่อยากให้มีไม่อยากให้เกิดไม่อยากให้เป็นภัยพิบัตินะนะไม่อยากให้ไม่อยากมีเลยแต่มันหลีกเลี่ยงไม่พ้นมันมันมันหลีกเลี่ยงไม่พ้นอักขีภัยก็ดี ไม่ใช่ครั้งแรกแล้วก็ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายเราศึกษาประวัติศาสตร์แล้วก็อยู่เผาบ้านเผาเมืองเผาบ้านเผาเมืองจนเหลือแต่ซากก็บอกว่าไฟเนี่ยไฟมาไลกันเขาบอกไม่ขีดก้านเดียวเผาบ้านเผาเมืองวอดไปหมดเลยนี่เป็นต้นก็มีทั้งทุกข์ทั้งโทษท่านถึงบอกว่าไฟเนี่ยต่ถ้าไฟข้างในสิเนี่ยไฟหลักคะ ไฟความโกรธไฟความโลภไฟความหลงเลยโอ้โหน,น่าก็หนักเลยไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยมันเกิดกับคน <c oughs> ที่ไม่เข้าใจตัวเองไม่รู้เท่าทาันอารมณ์ของตัวเองเออง่ายกันได้มากก็ดีใจได้มากก็ดีใจถ้าเกิดเราไม่พอใจคนเราจะไปด่าเขาเนี่ยเราจะนินทาเขาเนี่ยเราด้านกลับดีใจละ เอาคืนได้แล้วเี่เป็นต้นก็เป็นความหลงอนะทีนี้ความหลงความหลงเมื่อกับชีวิตของมนุษย์เราเพิ่แป๊แบ,บเดียวใช่ไหมถ้านับเดือนสามสิบวันอ่าสามสิบวันโดยเฉลีย่ยประมาณสามสิบวันสามสิบเอ็ดวันก็บอกว่าเดือนนเมื่อเข้าพันสายเพิ่แป๊แบ,บเดียวมาแล้วเดือนกว่าแล้ว เดือนครึ่งนะเว็นเป็นตอนอุทกภัยทีนี้อันนั้นอักขีภัยเป็นภัยทั้งนั้นเลยเป็นภัยเท่นั้นมันลามเข้าไปมันท่วมหัวจิตหัวใจเราไหมล่ะก็ภัยเหล่านี้ไม่มีใครไม่ไม่มีใครอยากให้เป็นหรอกก็อย่างที่วิธีว่ารวมทั้งหลวงพ่อเลยไม่อยากให้เป็นแต่มันห้ามได้ไหมล่ะห้ามไม่มันเกิดห้ามไม่ได้ก็เลยทบทวน ด้วยสติด้วยปัญญาบอกว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกหรอกก่อนเราเกิดโน้นมันก็มีอยู่แล้วตอนที่เราเกิดแต่มันมีไม่มันมีทุกวันอะโอ้มันยังเป็นช่องให้หายใจอยู่มันยังเป็นช่องให้เราหายใจอยู่มันยังเป็นช่องให้โอกาสกับเราอยู่อะไรลักษณะความโลภก็เช่นกันเกิดขึ้นมามันก็โลภมันทั้งนั้นหละ คานยังไม่เป็นอยากแกได้เลยอยากแกไปคานไปคานไปมีวิธีการมีวิธีการทีนี้มันก็เลยสั่งสมไงสั่งสมความโลภความกุดความหลงทั้งๆที่สิ่งเหล่านี้มันเป็นโทษมันเป็นโทษก็เหมือนกับที่หลวงพ่อเก็บมาเล่าใหฟังว่าอนี้สัตว์ไร้ที่มันดุดุทุกท่าน ท่านพูดเป็นคำคลองจองมานี้มาให้นีนี้ศอกท่านไม่ได้บอกว่านี้แค่ศอกนะไม่ใช่ไม่ใช่โดยประมาณนี้มาให้นี้ศอกนี้บอกด้วยนี้หลิงเนี่ยให้นี้วาเลยมันเร็วกว่ามันเร็วกว่าสิ่งเหล่านี้มันเร็วเว,าวลาเราไปนั่นมันเวลาเราไปจอดรถเห็นไหมเวลาไปนน่นไปนี่เมืาามองพระาคเข้อมี เขาเรีว่าอุทยานโกสัมพีอยู่ที่เมืองโกสุมลิงเยอะเลยอย่างนี้เป็นตน้นเอารู้ออกหลานมาเลยเยอะเราไปจอดถ้าไปบางของเนี่ยเรบรองเราไปเลยเลยเาไปคนหาของกินอันนี้ต่ค้นไปคนปคนเรรู้ว่ากินไม่ได้ไม่เป็นประโยชน์ทิ้งนะอย่างนี้เป็นตน้นถ้าพูดถึงตามหลักที่นี่ ในโลกอันนี้มีสัตว์ร้ายแต่สิ่งที่ร้ายกว่าสัตว์ถ้าชีวิตจิตใจเราไม่เป็นไม่ไม,ไม่ไม่รู้ตัวไม่เข้าใจว่าตัวเองเป็นมนุษย์เป็นคนร้ายกว่าร้ายกว่าสัตว์พิษทั่วไปโดยทัาไปร้ายอย่างไงก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำร้ายทำลายกันล้างพานกันอยู่ปัจจุบัน ก็น้ำมือของมนุษย์ด้วยกันนี่แหละน้ำมือของคนสร้างขึ้นมาก่อขึ้นมาเพื่อจะประหัตประหารกันอย่างนี้ต่อมันจะจบด้วยดีไหมล่ะที่ลองพ่อเออนี้นี้มา้นี้สองนี้บอกนี้ว่านี้โจภาลานี้โจนให้ห่างไกลนะถ้าเป็นไปได้คนละคนละชีกโลกเลยะคนละขั้วโลกเลยก็ได้อันนี้มันเป็นพิษเป็นภัยไง มันเป็นพิษเป็นภัยอยู่ที่ไหนก็เป็นภัยที่บอกว่ารู้หน้าไม่รู้ใจโดนเข้าไปแล้วเจอเข้าไปแล้วจนกระั่างที่สุดของมันทุกวัน,นทุกวันเน,น,นี่ที่ง่ายๆเลยทุกวันนี้ผลผลออกมาได้หลายเรื่องทำไมต้องยางยกยกยกตัวอย่างลงรับจำนำก็มีมาทั้งนานนะ น้องพ่อเป็นเด็กน้องพ่อก็ได้ยินแล้วทุกวันในที่นี้หนังนาซาดยานพาหนะที่วิ่งอยู่บนท้องถนนเป็นนี่เป็นนี่มุนเวียนกันอย่างเพราะผ่อนสงไงผ่อนยังไม่หมดยุ่งเลยยุ่งเลยเขาบอกว่ายิ่งแก่ก็ยิ่งยุ่งใช่อยู่นะถ้ามันไม่พร้อม มื่อเราไปยืมมาเขาต้องการเงินเอาเงินไปทําอะไรต้องเ,เราต้องไปคิดต่อแล้วเอาเงินไปทําอะไรมีเงินลงทุนลงทุนถ้าเผื่อได้เงินมาแล้วได้ผลกําไรมาแล้วจะไปทําอะไรต่อก็อ,อย่างที่หลวงพ่อพูดเป็นธรรมะไม่ใช่พูดไปชดประชัน,นหาเงินมาได้ไมีทองมาได้เตรียมห้องเต็มหับก็ไม่ใช่าทองมาแกงเนาะมาทอด มาแทนไข่เจียวได้เลยเอามาแทนข้าวได้เราต้องเร่นได้เนื้อแปรธาตุก็เรียกแปรธาตุเป็นอย่างอื่นเอาเงินไปแลกอย่างอื่นในส่วนที่เก็บไว้ที่ใช้ในข้าวต่อไปก็ใช้เก็บไว้อย่างเงี้ยถ้ามันไม่มีก็เต็มเลยทีนีน้การทํางานก็เช่นกันทำาหมทำงานวันนี้มีโอไหมนี่เป็นต้น มีโอไหมมันไม่พอมันไม่พอกับรายจ่ายก็เลยบอกว่าบิ่งว่นเนทั้งทั้งบนฟ้าบนอากาศบนดินปัญหาเต็มไปหมดเลยทีนี้ก็เลยเกิดอย่างอื่นขึ้นมาเลยนะเกิดอย่างอื่นเราพอเห็นเยอะเลยบอกว่าดิดชิ่งงินติดปีกเงินติดติดเกือบทุกอย่างเลย อนุมัติเร็วอะรปรึกษาเรื่องการเงิน้ย่ๆไปหมดเลยมันก็เป็นไปตามเขาบอกว่าตามหลักมันเปลี่ยนไปจริงๆมันเปลี่ยนไปเพราะความคิดของมนุษย์ของเราเนี่คนอยู่ธรรมดาธรรมดาเนี่ยคนที่มีอยู่ก็มีค่อยแค่นี้ก็ใช้แค่นี้เราก็ถึงพ,พูดเรื่องนี้อยู่บ่อยว่า ถ้ามีมากใช้มากมันก็หมดนะมีน้อยใช้น้อยก็ยังก็ยังช่วยถ้ามีมากใช้น้อยไปได้จะคนในประเภทหนึ่งจำจำพวกนะั้นไม่ไม่ใช่น้อยเลนะไม่มีแต่จําเป็นน้องใจก็เลยเกิดที่นี่เกิดปัญหาก็ะเ็มไปหมดตามชุมชนตามสังคมทั่วทั่วไป มีโจมมีผู้ไายมีมิจฉาชีวขึ้นมาแล้วทีนี้ฉุกชิงวิ่งหลเยอะแยะไปหมดแล้วก็มีบอกเตือนด้วยนะบอกว่ารู้หน้าไม่รู้ใจถ้าพูดถึงตรรมนะถ้าห้ามจิตห้ามใจไม่ได้นะจะเอาอะไรไปห่อไว้ก็ช่างเถอะจะเอาจีวรไปห่อไว้ก็ห้ามไม่ได้หรอกถ้าห้ามหักห้ามาหัวจิตหัวใจเราไม่ได้นะเมื่อเราจะไปขับรถเนี่ยมันต้องมีตัวพวงมาลัยใช่ไหม ตัวควบคุมถ้าเราควบคุมผิดที่ธนาดียุ่งยุ่งเลยเดือดร้อนควบคุมผิดที่เ,เ,เ,มทเมื่อกวิธีการดำรงชีวิตอยู่ปัจจุบันเนี่ยหรือใครก็ช่างที่มีจิตมีกายและมีจิตคลองนั่องมีวิญญาณคลองคิดได้หลายเรื่องแต่ทําไมใช้จิตใช้วิญญาณใช้ความคิดไปคิดในทางที่มันไม่ ไม่เป็นประโยชน์สร้างความเดือดร้อนคิดทำลายคนอื่นคิดทำลายทำลายคนอื่นอย่าคบคนพันเป็นเพื่อนอยาคบมิตรที่ไม่จริงใจมิตรที่อาศัยไม่ได้เพื่อนที่อาศัยไม่ได้เพื่อนคินหาได้เพื่อนตายหายากก็เป็นปริศนาธรรมแล้วก็เป็นเป็นคำพูดที่ควรเก็บไปคิดอยู่เสมอเสมอ ก็คนใกล้ตัวนั่นนะเราบอกโอ้ระวังคนใกล้ตัวที่เราระวังคนใกล้ตัวใกล้ที่สุดก็อีกอย่างก็หัวจิตหัวใจนี่มีเพื่อนเพื่อนหญิงเพื่อนชายคนนั้นคนนี้อมิตรสหายเพื่อนพ้องตัวลารเลยหัวจิตหัวใจทีนี่เราต้องเข้าใจว่าประคองเนาะประคองหัวจิตหัวใจของเราให้อยู่ในกรอบของคุณงามความดี วันนี้ต้องตาลาไปก่อนนะขอเป็นความสุขกันทุกๆวนหน้าโอกาสหน้าพบก,กันใหม่สาธุสาธุสาธุ